ผมดู King Ohger ในตอนนี้แล้วก็คงต้องพูดว่าคนเขียนบทเนี่ยหาทางเล่นกับเนื้อเรื่องกันได้เก่งกันสุดๆก่อนหน้าที่จะได้ดูตอนนี้ผมก็คิดว่าเรื่องจะมาไม้ไหนกันอีกเพราะจากตัวอย่างตอนต่อไปก็มีการพูดว่าราชาที่ทอดทิ้งอาณาจักรแต่พวกกีระก็ไม่ได้หายกันไปนานน่าจะแค่หลักวันเองจะบิ้วผู้คนขึ้นกันขนาดนั้นเลยเหรอสรุปก็คือเอาเรื่องเวลาที่แตกต่างกันในช่วงการเดินทางมาทำ time skip ว่าที่เราคิดว่าหายไปแค่ไม่กี่วันเนี่ยแต่ที่จิคิวกลับผ่านไปถึงครึ่งปีแล้วซึ่งเรื่องก็มาทางแปลกอีกเหมือนกันพวกราชาหายไปผมก็คิดว่าจิคิวคงต้องโดนถล่มเละกันแน่ๆแต่กลับเป็นว่าประชาชนโดนดักเดทล้างสมองกันไปแล้วและก็ไม่ได้ล้างสมองเหมือนกับตอนของฮิลบิลกันด้วยแต่ทำให้ผู้คนในชูกดำตกอยู่ในความหรูหราฟุ่มเฟือยได้รับสมบัติที่มีค่าได้กินอาหารชั้นเลิศได้เล่นเกมใหม่ล่าสุดซึ่งสิ่งที่แลกมาก็คือประชาชนจากประเทศอื่นก็ต้องลำบากกันไปแทนก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกันวันแล้วจะทำให้เราผู้คนหลุดออกจากความสะดวกสบายกันยังไงดีจริงๆ setting ของตอนนี้ก็คือชูก็ดำสบายประเทศอื่นลำบากผมเองก็แอบคิดว่าถ้าทำให้ทุกประเทศสบายหมดเลยพวกกีระจะได้ถูกขับไล่กันของจริงมันจะดูน่าสนใจกว่านี้ไหมนะครับแต่มาคิดดูกันอีกทีถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะเดินเรื่องกันยากอยู่เหมือนกันและคนที่ปกครองชูก็ดำในตอนนี้ก็คือชูโกคาเมนที่ตัวจริงของเขาก็คงคาดเดากันได้ไม่ยากว่าคือลาเคลสที่เคยพ่ายแพ้ต่อกีระไปนั่นเองก็เรียกว่าแค่เห็นหน้ากากกับรูปร่างก็เดากันได้หมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเนื้อเรื่องก็ทำดีตรงที่ไม่ดึงปริศนาเอาไว้นานไหนๆก็เดากันได้ก็เฉลยกันไปเลยลาเคลสได้ถูกดักเดตคืนชีพเพื่อให้เป็นข้ารับใช้ของเขาตอนนี้ชูกดำก็น่าจะเรียกว่าเป็นไปตามที่ลาเคลสเคยต้องการก่อนที่จะถูกกีระโค่นล้มเลยนะครับก็คือเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือในเว็บ Official จะค่อนข้างใช้คำว่าคืนชีพนะครับก็แปลว่าตอนที่เขาแพ้ให้กับกีระและตกเหวไปนั้นก็เรียกว่าตายกันจริงๆกลายเป็นว่าเรื่อง King Ohger เนี่ยก็ดูโหดอยู่เหมือนกันเพราะมีตัวละครที่ตายกันหลายตัวเลยทีเดียวแต่ยังไงเดี๋ยวผมว่าในเรื่องก็คงมีการพูดกันชัดๆอีกทีว่าสรุปที่ผ่านมาตายหรือไม่ตายกันแน่ส่วนถามว่าทำไมต้องใส่หน้ากากกันด้วยเพราะไม่ถึงตอนก็ถอดโชว์ให้พวกกีระกันเลยก็คงเป็นเพราะทางเทคนิคลาเคลสได้ตายกันไปแล้วก็เลยต้องใส่หน้ากากปิดบังตัวตนกับเหล่าประชาชน ซึ่งตอนใส่หน้ากากไม่รู้มีใครคิดเหมือนกับผมไหมนะครับว่าตอนที่เขาปรากฏตัวเนี่ยทำออกมาได้ feeling ของดาร์ธเวเดอร์กันจัดๆเลยการกลับมาของลาเครสในคราวนี้ก็น่าจะมาเพื่อเฉลยปมปริศนาที่ยังค้างคากันแน่ๆก็มารอดูกันว่าจะเป็นตามที่คนดูเคยคาดเดากันไหมนะครับว่าลาเครสเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนดีพูดถึงลาเครสก็คงต้องพูดถึงซูซูเมะด้วยที่เราก็รู้กันว่าเธอคือจอมโกหกตัวแม่ก็น่าสนใจว่าเธอกำลังวางแผนอะไรกันอยู่หรือเปล่าเพราะซูซูเมะก็คงจะไม่ยอมให้ประเทศของตัวเองล่มสลายไปเหมือนกันนะครับมาทางฝั่งพระเอกกันบ้างก็เน้นไปที่ของเล่นใหม่อย่างคิงกาบุริคาลิเบอร์ที่ตอนแรกผมนึกว่ายันมะแอบหยิบติดมือมาด้วยแต่กลายเป็นว่าเขาสร้างอันใหม่ขึ้นมาให้กับกีระได้ใช้ก็เรียกว่าเป็นตัวเสกของประจำเรื่องกันเลยและการประกอบร่างแบบข้ามเรื่องของกาบุทีรากับชูกอสกลายเป็นคิงเคียวเรียวจินที่การต่อสู้ก็ออกไปในแนวของ Dance Battle นะครับส่วนตัวหุ่นก็มาแบบ CG เต็มตัวกันเลยทีนี้ที่ผมแปลกใจก็คือทำไมถึงให้กาบุทีราตามพวกกีระมาด้วยคือตอนที่แล้วไดโกะก็อุตส่าห์ฝากฝังกาบุทีราเอาไว้กับปรินซ์ดิบดีตอนนี้ตามกีระกันมาเฉยแล้วแบบนี้ถ้าโลกต้องเจอกับศัตรูขนาดยักษ์จะทำยังไงกันดีล่ะแต่ไหนๆก็ตามมาแล้วก็ไม่รู้ว่ากาบุทีราจะได้มีบทบาทกันอีกเยอะไหมนะครับสำหรับศัตรูในตอนนี้อย่างคินบะเอะจิมอันนี้ก็บอกกันว่ามันยังคงมีพวกบักน่ารักที่นิสัยไม่ดีหลงเหลือกันอยู่บ้างอาณาจักรอื่นๆของจิคิวในตอนนี้ก็ถูกปกครองด้วย5ตัวตลกแมลงจักรวาลฮิลบิลอึนโกโซปาคาเมจิมอิชาบาน่าโกมาก๊กคันกลอดี้โทฟูแล้วถามว่ามินอนกันหายไปไหนก็มีหลายๆคนเดาว่าตัวมินอนกันอาจจะทึ่มเกินกว่าจะไปปกครองประเทศได้นะครับการจับคู่5ตัวตลกแมลงจักรวาลผมว่าก็ออกมาค่อนข้างแปลกอยู่แต่ก็พอจะเดาได้ว่าคงกะจะสลับคู่ให้กับพวกราชากันบ้างแต่คนที่ดูเข้ากันแบบงงๆก็คือกลอดี้ที่ก่อนหน้าที่คางุรากิจะได้มาปกครองโทฟูนั้นคนที่เขายึดอำนาจมาก็คืออิโรกิซึ่งในชีวิตจริงผู้รับบทอิโรกิก็คือภรรยาของคุณโคเซผู้รับบทกลอดี้นั่นเองก็เรียกว่าเหมือนเอาคืนแทนภรรยาก็ว่าได้นะครับในตอนต่อไปลาเคลสที่คาดว่าได้ตายไปแล้วได้ถูกคืนชีพในฐานะข้ารับใช้ของราชาแมลงจักรวาลดักเดดขณะที่กำลังถูกไล่ตามจากผู้คนที่ถูกดักเดดหลอกใช้ยันมะและราชาคนอื่นๆพยายามจะแย่งชิงอึนโกโซปาที่ถูกปกครองโดย5ตัวตลกแมลงจักรวาลฮิลบิลกลับมาการโต้กลับของราชาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในตอนอย่าร้องไห้เจ้าทานุกิปากเวอไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะเป็นการที่เราได้เห็นเรื่องราวความเป็นมาของยันมะกันนะครับซึ่งทางทีมงานก็บอกกันว่าหลังจากตอนนี้ไป เนื้อเรื่องก็จะเน้นที่ราชาเดี่ยวๆกันมากขึ้น และก็การต่อสู้กับ1ใน 5 ตัวตลกแมลงจักรวาลอย่างฮิลบิลกันอีกครั้ง ก็มารอดูกันว่า คราวนี้เหล่าราชาจะต่อสู้กันได้สูสีขึ้นไหม และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก King Ohger ในตอนที่ 34 นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ตัวจริงของชูโกคาเมนออกมาตามที่คาดเดากันหรือไม่ และพวกราชาจะแย่งอาณาจักรของตนเองกลับมาได้กันอย่างไร ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ